ผมนี่อยากรู้จริงๆเลยนะว่าไอ้ซองเต่าเนี่ยมันโกงอะไรยังไงนะก็คือถ้าพูดเอาตามจริงเนี่ยมันก็ยิงดีนะในประสบการณ์ที่ผมเล่นลูกซองมาเนี่ยผมมองว่าซองซอมบี้กับซองควงเนี่ยเป็นอะไรที่สุดๆอยู่แล้วนะผมถ้าพูดถึงเอาแบบดีที่สุดก็คงต้องเป็นซองซอมบี้นะครับยิงระยะไกลนี่คือแบบบางทีก็นัดเดียวตายเลยนะผมนะถ้าจัด item หรือยัด damage ดีๆนะครับผมแต่ซองเต่าเนี่ยท่านผู้ชม นะครับมันถูกแบนใน โหมด rank นะครับผมซึ่งโหมด rank เนี่ยตอนแรกผมว่าผมจะทำคลิปเล่นแต่แม่งจับคู่นานมาก ผมใช้คำว่านานมากจริงๆมันนานจริงๆคนดูคือผมรอไม่ไหวอ่ะผมไปเล่นห้องธรรมดาทำคลิปแป๊บๆจบอ่ะ แต่คือ rank นี่คือไม่ได้จริงๆครับมันไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าจะไปเล่นไอ้เจ้าซอตัวนี้แหละผมอยากรู้ไงว่าอยากทำคลิปเล่นมันอีกรอบอ่ะอยากรู้ว่ามันโกงอะไรยังไงนะ มันถึงก็ต้องถูกโดนแบนเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปเล่นรีวิวเนี่ยผมก็แบบไม่ได้แบบว่าลองเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะว่าแบบไม่ได้แบบสังเกตว่าเอ้ยมันเทพกว่าอะไรยังไงนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME ด้วยนะครับผมเดี๋ยวรับชมกันสักครู่จัด item ใส่หน้ากากอะไรยังไงอ่ะอันดับแรกนะอันดับแรกเลยหน้ากากผมใส่หน้ากาก pbth แน่นอนนะครับยิงเจ็บแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่ม power ได้แบบจัดจ้านดีนะครับผม ก่อ 20% นะครับหนาปักนะครับอันนี้ไม่สำคัญหรอกสำคัญตรงที่เรื่องหัวกระสุนนะครับผมหัวกระสุน หัวพอยเสริมแกร่งแมน10แรง10นะครับฉายาเป็นฉายานี้เป็นฉายาที่ผมเล่นอันนี้ส่วนตัวผมนะตามความถนัดของผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็นฉายาที่เล่นลูกซองตามความถนัดของผมอะคือ เล่นได้ดีมากสำหรับผมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูซิว่าไปยิงในห้องเนี่ยมันจะแบบ มันจะเทพไหมอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ แต่คือซองตัวเนี้ยเวลายิงเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับว่า มันชวนอ้วกนะครับมันชวนอ้วกผมว่านะคลิปนี้ต้องมีคนบ่นแน่เลยแล้วบางทำไมเนี่ย สมควรนะจริง นายก็เห็นอยู่อ่ะนายก็น่าจะหลบไปนิดนึงอ่ะ อย่าเข้ามาแน่ <laughs> ปลาของเยียนไปเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหรัวรัวมาเลย นะครับแต่คือเอาจริงๆจาก ความรู้สึกที่ลองยิงลองเล่นดูนะมันก็แบบ ใช้ได้นะ ก็ยิงดีนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดี นะครับ แต่กระสุนแค่12นัดโอ้ยหูเย็ดเป็ด เย็ดเป็ด งานเราดูรอก่อนเลยจะมีใครเข้ามาไหมนะตรงเนี้ยจะมีใครเข้ามาไหมนะถือซองมาดีกว่า อุ้ย2นัดเลยป่ะโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารัก ขอบคุณครับอุ้ยยิงดีนะเนี่ยคนดู กูจะอ้วกว่ะ <laughs> ผมเล่นไปเล่นมารู้สึกแบบ มันยิงแล้วมันดีดขึ้นน่ะ คือยังไงอะแบบว่า มันไม่ใช่บั๊กใช่ไหมอันนี้ผมอยากรู้จริงๆ โอ้โหนี่เจอกับซองซอมบี้นะครับ ซองซอมบี้บีเบถ้าพูดตรงๆนะสำหรับผมรู้สึกว่ามันยังไม่เท่าซองซอมบี้อ่ะ ซองซอมบี้มันยังดูแบบ สุดยอดกว่าโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน เรียบร้อย <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้คุณโชคดี แต่2นัดก็ชัวร์ๆเลยนะระยะใกล้นี้ยิงตัวเลือด132แต่ไม่รู้นะว่าใส่เกราะ20หรือเปล่านะครับเล่นไปเล่นมาผมรู้สึกว่า มันสมควรแล้วแหละที่แบนผมรู้สึกว่าปืนมันใช้ได้นะเนี่ยคุณดู โหเดี๋ยวเจอซอมบี้ระยะไกลกูไม่ไหววะ รู้สึกว่ามันยังไม่กระจุกเท่า แต่12นัดนะครับเท่าซองควงกระสุนแบบตัวย้อมสีเลย เรียบร้อยโดนทีละ7ลูกฮะคือตอนนี้สถานการณ์โอ้ มึงจะแก๊งยศเพชรเลยนี่หว่า โอ้ กู <laughs> นัดกันมาปะเนี่ย มีแต่ยศเพชรเนี่ย โอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองถึงว่าทำไมฝั่งตรงข้ามแม่งดันเข้าบ้านกูดีจริงๆนะครับ ถึงว่าสิแม่ มาเป็นแก๊งเลยอ่ะ แก๊งยศเพชรเนี่ยนะแก๊งยศเพชร เพชรกัญญาเนี่ยไม่ปวดไม่ปวดแมว โอ้โหเดี๋ยวกี่นัดวะน่ะ3นัดเลยป่ะ คือมันดีดอะคนดูนึกออกป่ะแบบมันยิงไหนว่ามันดีดขึ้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 น มันเลยทำให้รู้สึกแบบว่าเอ้ย แม่งเหมือนแบบมันจะยิงไม่โดนอะไรเงี้ยเราก็ต้องวางเป้าให้มันแบบพอดีพอดีหน่อย เราก็ง้างธนูไปนิดนึงแหงธนูตุ้มไม่โดนโดนไก่ปะเนี่ย โอ้โหนัดเดียว นัดเดียวสถานเลยอะจริง นัดเดียวแทบแบบ แทบตายอยู่แล้ว headshot อะ you know ไปครับ ใช้ได้ใช้ได้จริงยิงดีเลยแหละก็สมแล้วล่ะทำไมถึงแบนนะ สมแล้วสมแล้วนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองเดี๋ยวขอเล่นอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมลองเป็นตัวละครไอดอลนะครับแต่ว่ามันมีวิกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะ work ว่ะ ผมว่ามันน่าจะ work แต่ว่าเดี๋ยวลองอีกห้องอื่น โอเคครับ มาเดี๋ยวเรา ลองอีกหนึ่งรอบนะ ลองอีกหนึ่งรอบนะครับนัดเดียวครับอันนี้ยิงแบบธรรมดานะไม่สับนะครับ เนี่ยยิงธรรมดาคือมันก็ยิงไวนะ เนี่ย นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำไม ถึงแบนทำไมถึงแบนลองนึกสภาพดูนะครับใส่ item ยัดแบบมาอย่างดีเลยถ้าเรายิงธรรมดาเนี่ยระยะไกลคือยิงโดนได้ปะ ระยะไกลคือยิงโดนแบบไม่ได้ยากอะไรเลยยิงง่ายๆเลยนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุแหละว่าทำไมถึงแบนนะครับทำไมซองควงถึงไม่โดนแบน ซองควงมันยิงแบบเนี้ยยิงธรรมดาแบบคลิกซ้ายแบบไม่สับอ่ะยิงเร็วไหมก็ไม่เร็วไม่เท่าอันนี้ไม่เท่าแน่นอน แต่ซองตัวนี้ทำได้ครับ แต่ซองตัวนี้ทำได้ฮะ ยิงธรรมดาแหละไม่จำเป็นต้องสับก็ได้อ่ะดูดิ ไอ้เหี้ยมันใช้ได้ปะ ดูดิ <laughs> ดูดิฮะ ได้นะเว้ย เหี้ยแม่งเข้าใจแล้วทำไมมันถึงโดนแบน โอ้โห แต่คือเสียอย่างเดียวเลยนะเว้ย เวลายิงเนี่ยมันชอบดีนะจะอ้วกว่ะ <laughs> เนี่ยหนึ่งนัดดูดิหนึ่งนัดเฮ้ยโกงว่ะเฮ้ยว่ะซากว่ะ สุดก็ต้องใส่ให้พร้อมไม่พร้อมก็ไม่ได้จริงๆ แต่แบบเล่นซองเกม PB มันจะยิงไม่สับมันแบบ มันจะได้อรรถรสความเป็นเกม PB หรอวะไม่ใช่ถูกป่ะมันต้องสับเล่น PB เนี่ยสไนซองแม้แต่กลเนี่ยนะครับกลเนี่ยบางทีก็สับก็เยอะแยะไม่ใช่ว่าไม่สับนะ เห็นว่าเล่นเกม PB มันต้องอย่างเงี้ยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวจบนี่เราลองตัวละคร วิกนะครับเดี๋ยวลองใส่วิกดูนะแต่วิกที่ผมใส่ไม่ใช่วิก วิ่งไวนะ มันเป็นอีกวิกหนึ่ง เนี่ยกูจะอ้วกก็ตรงนี้แหละเนี่ย แป๊บนึงผมมันไส้ตัวข้างบนว่ะแม่งโผล่มายิงตลอดเลยแป๊บนึงนะ มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ โดนไปทีก็ดุ้งครับบอกเลย เห็นปะล่ะ assist ไปครับ ทำไมคนในห้องนี้ไม่เข้ามากันนะ เน็ตเจ้าไม่ดีเหรอ เรียบร้อยหลับฝันดีครับผม ฝันดีครับน้อง เงา น่าระเบิดเกลียน <laughs> นี่ เรียบร้อยกูสุดกูหมดอีกอ้าว นี่ โอ้โห วิชุบปึ๊บปึ๊บศูนย์ โอ้โหไม่ตาย จะตายแล้วล่ะคนหนึ่ง แต่ไม่ตายไง รอรับ assist เลยผม เรียบร้อยตายสักที <laughs> ตานี้ทีมนี้ผมก็ไม่ดีเลยนะสภาพตอนนี้ทีมเราไม่ดีเลยโดนยำอ่ะทีมเราโดนยำหนักมากเลย โอ้ฝั่งนู้นก็เกินไปแบบไม่สงสารทีมนี้หรอ นี่พวกนายจิตใจทำด้วยอะไรกันมาถามจริงเออ นี่แต่ผมไปอยู่ฝั่งนี้นี่ไม่ได้เลยเนี่ยว่าเละแน่นอนเนี่ยตรงนี้โอ้โหดู ออกจากบ้านไปนี่คือแบบ ยำผมเละเลยอ่ะเป็นคนไทยด้วยกันปะวะ เป็นคนไทยก็อ่อนให้หน่อยดิอ่อนให้หน่อยดิ โอ้โหระเบิดตุ้ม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 เรียบร้อย เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เรียบร้อยดิอย่างเงี้ยตัวอึดตัวอึด เรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิโอ้โหดูดิแจ๊บเรียบร้อยโดนฟันนะครับ <laughs> นี่นะ เพื่อจัด กูฟันไม่ตายนั่นแหละนี่ฟันเพื่อนเขาแทนแล้วกันนะครับโดนไปเลยนะครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้เรียบร้อย ไปครับท่านผู้ชมครับให้มันจบเกมได้แล้วนะครับดูดิฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ
Blue team win.
<laughs> โอ้ทีมกู <laughs> เนี่ยผมสงสารทีมผมนะเว้ยพวกคุณนี่คือแบบจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะไม่สงสารทีมผมหรอ อ่ะนี่ครับวิกที่ผมจะใช้นี่จะเป็นวิกนี้นะผมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มแม่นยำทะลุเกราะเพิ่ม HP นะครับผม วิกนี้นะ ผมคิดว่านะเอาเป็นผมคิดว่านะน่าจะดีนะครับผมใช้คำว่าน่าจะดี มา Burning Hall อีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้ วิ เดี๋ยวจัดการเองปะ โอเคเดี๋ยวจัดการเอง <laughs> มาครับ ถามว่าทำไมถึงใช้วิกนี้นะครับคือมันเรื่องของเรื่องมันมีบวกความแม่นยำมีพลังโจมตีพลังโจมตีอาจจะไม่ได้ดีเท่าของหน้ากาก PPTN แต่ว่า เห็นไหมแต่เรื่องอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> แม่งฟุกอันนี้กู แต่เรื่องแบบ เพิ่มความแม่นยำอ่ะยิงระยะไกลผมว่ามันทำได้ดีกว่าตอนที่ใส่หน้ากาก PPTN เว้ยผมเคยทำคลิป ใส่วิก พวกความแม่นยำแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปย้อนดูกันได้นะครับผมมีอยู่ในช่องนี่แหละ ทำไมกูยิงตูดก็ไม่ตายล่ะ ไปละลงล่างละ อยู่แถวนี้แหละ เห็นไหมว่ามันจะยิงเบาลงนะ <laughs> หรือตัวเขาอึดด้วยก็ไม่รู้นะอันนี้ ออกบ้านไม่ได้เลยเว้ย แต่สกอร์นำอยู่นะ โอ้โห อะไรอ่ะหนึ่งนัดไม่ตาย นะครับหนึ่งนัดไม่ตายเลย หน้าเด้ง แค่นี้วิกก็เด้งแล้วอ่ะ โอ้เรียบร้อย นี่ไง หูเขาตั้งใจที่จะฟันหัวมเลยนะเมื่อกี้แต่พอดีมันแบบวิกเราเด้งก่อนไง เรียบร้อย <laughs> วิกเด้งแล้ว กลัวมีหมัน นะก็อย่างที่เห็นนะคนดูเนี่ยเอชช็อตอยู่โน่เห็นปะ พอมีความแม่นยำโอกาสที่จะแบบ ยิงโดนหัวนะแบบลูกฟุกอะไรเงี้ยมันไม่เชิงว่าลูกฟุกหรอกมันก็เป็นประมาณว่าคือเรายิงกระสุนมันโดนหัวพอดีอะไรเงี้ยนะครับ มันแตกต่างอะไรกันจากฟุกวะ <laughs> มันก็ประมาณนี้ประมาณนี้ให้ดู แต่เล่นจริงๆสำหรับซองตัวนี้ผมมองว่าใส่หน้ากาก pbth น่าจะ work กว่า จริงๆนะผมว่า pbth น่าจะ work กว่า ผมรู้สึกว่า damage มันติ่มมากเลยอะจริง โอ้อย่าเล่นอย่างนี้ดิ โอ้เรียบร้อย Barrett โดน Barrett จิ้มนะครับผมจะโดนเหล่าอย่างเดียวเลยเว้ยช่วงนี้ไปห้องไหนห้องไหนก็จะมีแต่คนเหล่านะครับนะก็เป็นอะไรที่ อบอุ่นดี <laughs> เป็นอะไรที่อบอุ่นดี <laughs> มันอบอุ่นจริงด้วยใช่ไหมล่ะ อย่ามาฟันผมเห็นไหมล่ะผมต้องเปิดดาบ lightsaber มาเพื่อป้องกันสถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะไม่งั้นผมจะโดนเหลา แบบนี้แน่นอนนะครับไม่งั้นผมจะโดนเหลาแน่นอน เนี่ยนะ headshot อะ you know เนี่ยแหละคือข้อดีของการใส่ความแม่นยำนะครับ นี่คือข้อดีนะ แต่กูก็ไม่ใส่ต่อแล้วรู้สึกว่า
Blue team win.
ยิงไม่ค่อยโดนเลย <laughs> มันไม่ใช่ว่ายิงไม่ค่อยโดนมัน กูยิงไม่โดนเองแน่นอนว่ายุคนี้นะครับการจะเล่น snipe หรือลูกซองนะครับผมมีสิ่งเดียวที่ขาดไปไม่ได้เลยในยุคนี้นะผมมั่นใจเลยเบเล่ครับผม <laughs> ตอนแรกผมว่าจะใส่เบเล่ดำว่ะแต่ว่าเบเล่ดำไม่มีเอาเป็นเบเล่ฟ้าไปแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าให้เห็นว่า สับไฟกับซองตัวนี้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นด่านระเบิดก็ต้องขอโทษด้วยละกันเพราะว่าผมหาหลายห้องแล้วส่วนมากก็ปิด วันนี้ส่วนมากก็ปิดไอ้นี่มาแหละ ปิดลูกซองนะครับผมก็เลยไม่สามารถ ให้ได้ดูกันนะครับแต่ว่าเล่นลูกซองเนาะผมก็อยากจะรู้จริงๆเลยว่าเวลาที่ผมทำคลิปเล่นลูกซองเนี่ยคนดูเนี่ยชอบ แบบไหนมากกว่าอย่างดาบวระเบิดหรือเดธแมทลองคอมเมนต์ดูครับผมแคนสลายเปล่าครับ ใช่แล้วฉันคือสลายต๊ะลูกซองควงตัวจริงเสียงจริงเลยแหละนะเดี๋ยวลองดูซิว่าเนี่ยใส่เบเล่แล้ว ช่วยสับไหวแล้วยิงปุ้งปังปุ้งปังเลยอ่ะ โอ้โหแม่งกู เฮ้ยไม่ตาย โอ้หลายนัดเหมือนกันนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมาพวก เรียบร้อยเกมจบก่อน ใส่เบเล่ก็ประมาณนี้ถามว่าข้อดีของเจ้าซองตัวนี้นะครับมีอะไรนะครับยิงธรรมดายิงเร็วนะครับยิงธรรมดายิงเร็วเหมือนกับซองพวก ETA นะครับ ETA กับ IUTS นะครับUTS เนี่ยเหมือนเลย ยิงแบบเนี้ยแม่งยิงเร็วเหมือนกันเลยแต่แม่งดีตรงที่ว่าแม่งยิงสับก็ยิงเร็วนะครับยิงสับมันก็ยิงเร็วมันยิงแบบ เร็วเลยอะเหมือนซองควงเหมือนซองซอมบี้เหมือนซองอะไรก็ได้ที่มันยิงสับได้ นั่นแหละนี่คือข้อดีของมันมันก็เลยทำให้ถูกโดนแบนนะครับยิงก็เรื่องการยิงเนี่ยแม่งก็ยิงดีนะครับอยู่ในระยะที่แบบยิงแบบผมรู้สึกว่ามันโอเคแบบว่ากลางๆนะครับมันไม่แบบไม่ยิงได้แบบไกลๆเหมือนซองซอมบี้เหมือนซองควงผมว่าซองสองตัวเนี้ยมันยิงชัวร์กว่านะครับมันยิงชัวร์กว่า นะครับเนี่ยแหละคือทำไมถึงโดนแบนนะถ้าเอาไปลงแรงจริงๆเนี่ยผมว่าซองตัวเนี้ยป่วนแน่นอนนะครับป่วนแน่นอนนะนี่คือข้อดีของมันข้อเสียก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแหละ แม่งยิงทีแล้วแม่งดีดทีจะอ้วกว่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ายิงระยะไกลเนี่ยก็ ยังถือว่าทำไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะหรือว่าผมยิงกากเองก็ต้องขอโทษแล้วกันนะมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะผมนะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.